คนที่เป็นโรคหลงตัวเองหรือ Narcissist จะคิดกับเราแบบนี้ถ้าเรากลับไปคืนดีกับพวกเขาอีกหลังจากการทำ No Contact ข้อ หนึ่ง Narcissist จะมองว่าเราโง่และไร้คุณค่ามากขึ้นเรื่อยๆ ในทุกๆ ครั้งที่เราทำ No Contact แต่แล้วก็กลับไปคุยกับเขา หรือกลับไปให้ความไว้เนื้อเชื่อใจเขา หรือให้ความสนิทสนมกับเขาอีกไม่ว่าจะในรูปแบบใด ๆ ก็ตาม ข้อ สอง Narcissist ใจเย็นมาก เพราะเขาคิดว่าในขณะที่เราเงียบไป เราจะยังคิดถึงเขา เราจะยังเป็นของตาย ที่เขาจะเอาคืนมาเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะในความคิดของ Narcissist เหยื่อของเขาทุกคนคือทรัพย์สินของเขา สาม Narcissist ไม่สะทกสะท้าน ไม่กังวลจากการที่เราทำ No Contact พวกเขาออกจะสบายใจด้วยซ้ำที่เราเปิดทางให้เขาได้ล่าเหยื่อใหม่ๆ โดยไม่ต้องคอยสับรางและไม่ต้องใช้เงินกับเราเพื่อที่จะได้เราคืน แค่ปล่อยให้เวลาผ่านไปจนเราลืมเรื่องเก่า แล้วก็จะได้เรากลับมาแบบฟรีๆ แล้วก็ง่ายๆ ข้อ สี่ อย่างแรกที่ Narcissist จะทำเมื่อถูก No Contact ก็คือจะหันไปหาเหยื่อใหม่ในทันที โดยไม่มีความละอายใจหรือความเสียใจเลยแม้แต่น้อย ข้อ ห้า Narcissist ไม่ได้คิดถึงเราในฐานะ the only one เพราะถ้าเราเป็น the only one ที่สำคัญและมีค่า เขาจะไม่มีทางทำให้เราเสียใจ หรือจะทำอะไรที่จะเสี่ยงที่จะทำให้เสียเราไปอย่างแน่นอน ข้อ หก ถ้า Narcissist จะมีมุมหนึ่งที่คิดถึงเรา หรือรู้สึกเสียดายเรา นั่นก็เพราะ Narcissist คิดถึงเราในแง่ผลประโยชน์ที่เขาจะได้รับจากเราเมื่อได้เราคืน หรือคิดถึงภาพพจน์ที่เขาจะได้จากการที่ได้เราคืนมาง่ายๆ โดยไม่ต้องออกแรงทำอะไร หรือเขาจะคิดถึงรสชาติทางเพศที่เขาจะได้จากร่างกายเรา เขามองเราเป็นแค่คนรับใช้คนหนึ่งที่เขาอยากจะได้คืนมาเพื่อทำให้ชีวิตเขาสะดวกสบายมากขึ้น ข้อ เจ็ด Narcissist มีประสบการณ์ถูก no contact มาแล้วมากมาย พวกเขาจะรู้จังหวะเวลาว่าตอนไหนที่เหยื่อจะรู้สึกเหงา เริ่มใจอ่อนและคิดถึงเขา แล้วก็เริ่มลืมเรื่องราวหลายๆที่ผ่านมา ถ้าพวกเขาพยายามติดต่อเรา เขาไม่ได้คิดถึงเรา เขาแค่ทำตาม step ที่เขาเคยทำ เพราะรู้ว่ามันได้ผลกับเหยื่อคนก่อนๆมาแล้วมากมาย ข้อ แปด การเก็บ Narcissist เอาไว้ในชีวิตไม่ว่าจะเพราะเขาให้เหยื่อล่อด้านผลประโยชน์ที่เขาหว่านใส่เราทำให้เราคิดจินตนาการฟุ้งฝันหรืออะไรก็ตาม สิ่งเหล่านี้จะทำลายชีวิตและความสัมพันธ์ในอนาคตของเรา ข้อ เก้า Narcissist ไม่เคยคิดจะให้อะไรใครตามที่เขาพูดโม้ให้ความหวังเอาไว้เลยแม้แต่อย่างเดียว เขาจะพูดให้ความหวังเพื่อถ่วงเหยื่อไว้ในชีวิตเขา และถ้าเราหลงเชื่อชีวิตเราก็จะตกหลุม ไม่มีทางที่จะเดินหน้าไปไหนได้อีกเลย เพราะเราจะถูกควบคุม ถูกปั่นหัว ไม่ให้เป็นตัวของตัวเอง ถูกด้อยค่า และถูกใช้สนองความหลงตัวเองของเขาตลอดไป ข้อ สิบ Narcissist จะถ่วงหรือหน่วงเหนี่ยวเหยื่อไว้เพื่อใช้ประโยชน์ส่วนตัวของเขาฝ่ายเดียวเท่านั้น โดยไม่มีวันที่จะให้อะไรคืนกับเหยื่อตามที่ผู้สัญญาหรือวาดฝันเอาไว้เลยแม้แต่อย่างเดียว ในเรื่องการเก็บเหยื่อเอาไว้เพื่อหลอกใช้ มีทั้งในทางตรงหรือทางอ้อม ในทางตรง Narcissist จะเก็บเหยื่อเอาไว้ใช้เติมเสบียงทางอารมณ์ เพราะความสุขของพวกเขาคือการได้ปั่นให้เหยื่อ หัวเราะ ร้องไห้ มีอารมณ์ มีความสุข มีความเศร้า ได้ตามที่พวกเขา control และควบคุม ทางตรงอีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาจะเก็บเหยื่อไว้เพื่อให้เหยื่อคอยทำนู่นทำนี่คอยรับใช้ให้เขาได้มีชีวิตอย่างสะดวกสบาย ประโยชน์ในทางอ้อมจากการที่ Narcissist เก็บเหยื่อเอาไว้หลายๆคนก็คือ เขาจะเก็บเหยื่อเอาไว้พูดถึงต่อหน้าเหยื่อคนอื่นๆ เพื่อให้เหยื่ออีกคนรู้สึกถูกด้อยค่า หึงหวง อิจฉา และรู้สึกว่าต้องสู้ ต้องแข่งขัน เพื่อให้ได้เป็นที่หนึ่งในใจของ Narcissist Narcissist จะชอบพูดถึงผู้คนที่น่าดึงดูดใจมากมายในชีวิตประจำวัน ที่ต่างอยากจะเข้าหาเขาอย่างไม่ละอายใจต่อหน้าเหยื่อ เพื่อให้ตนรู้สึกสำคัญ และได้รู้สึกฟินสุดๆ จากการถูกหึงหวงจากเหยื่อ การพูดถึงอย่างไม่ละอายใจ หรือการพูดอ้อมๆ ให้เหยื่อรู้เป็นในๆว่าตัวเองมีคู่แข่ง เพื่อที่จะปั่นให้เกิดการต่อสู้แย่งชิงขึ้น มันเป็นอะไรที่คนหลงตัวเองชื่นชอบเป็นอย่างมาก